สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะนำไดโนเสาร์คอยาว สองตัวนี้แล้วก็จระเข้นะครับเอามาวิ่งแข่งกัน สำหรับไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ก็ จะมีฐานข้างล่างเหมือนกันนะครับ สามก้อนแต่นี่เป็นก้อนเล็กนะครับ จะมาเปิดสวิตช์ดูก่อน อ๋อ ก็จะมาดูจระเข้กันนะครับ จระเข้ตัวนี้ก็จะมีฐานเป็นก้อนใหญ่นะครับสองก้อนนะครับ จะเปิดสวิตช์ดู อืม ก็มีไดโนเสาร์คอยาวมีปีกตัวนี้ ด้านล่าง อันนี้ มีฐานสามก้อนก้อนเล็กนะครับ ก็ อืม ตัวนี้มีไฟสวยงามนะครับไฟ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวิ่งทดสอบกันเลย วิ่งแข่งไวกว่ากันนะครับ โอ้สำหรับตัวนี้ก็ เอ้ามีไข่ออกมาด้วยนะครับข้างหลัง เอาตัวนี้ไข่ไปด้วยวิ่งไปด้วยเลยครับ เอา สำหรับไดโนเสาร์ชุดนี้ก็ เหมือนไดโนเสาร์ตัวนี้คอยาวนะครับ มีปีกตัวนี้จะวิ่งไวนะครับ อ๋อตัวนี้ก็เหมือนมีฝนจะมาเลยนะครับ แล้วก็อ๋อ วิ่งไวมากตัวนี้ครับตัวนี้ครับส่วนเจ้าจระเข้ตัวนี้ วิ่งช้ามาก เอาไปทางวิ่งไปฝั่งนู้นบ้าง ไป ใส่ไข่ให้มันด้วยนะครับ ใส่ไข่ไว้ เอาเอาใส่ไข่ก็ออกอีกแล้ว ใส่ไข่ลงไป เอาไข่ เอา ไข่ เอา วิ่งไปเลยนะครับ ไข่เต็มถนนเลย อ้าวสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ